นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิริวัฒน์คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้ผมและทีมงานมาธรรมสัญจรยังวัดป่าหวายนะครับซึ่งวัดแห่งนี้มีท่านพระครูประภัสโพธิคุณเป็นเจ้าวาดวัดป่าหวายนอกจากนั้นท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับในสังคมปัจจุบันนั้นจะเห็นว่าเป็นสังคมผู้สูงวัยนะครับซึ่งเฉลี่ยอายุของคนทั่วไปนะครับก็ประมาณ 75 ปีอย่างไรก็ตามนะครับวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นศูนย์รวมที่ให้พุทธศาสนิกชนทุกเหล่านะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันโดยเฉพาะวัดป่าหวายนั้นนะครับมีศูนย์ ชมรมผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะมาพัฒนาสุขภาวะทางกายจิตสังคมและปัญญานะครับวันนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สัมพันธ์จันดำจะนำทุกท่านไปติดตามรับชมบรรยากาศสิ่งที่น่าสนใจของวัดป่าหวายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองกันขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าหวายครับหมู่ที่ 5 ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้ไปดูชมรมผู้สูงอายุที่มารวมกลุ่มกันเพื่อสันทนาการกันเองไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีไทยการรำไทยที่สวยงามและก็จะเห็นว่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขครับต่อจากนี้ไปเราก็จะมาเยี่ยมชมวัดกันนะครับวัด ป่าหวายนะครับเราอาจจะได้ยินชื่อไม่คุ้นชื่อแต่ถ้าพูดถึงหลวงพ่อรัตน์อัตตสาโรหรือพระครูประพัฒน์โพธิคุณนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับท่านก็เป็นพระผู้มีความเมตตาและก็เป็นผู้ สร้างวัดป่าหวายนี้มาด้วยตัวของท่านเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวบรวมปัจจัยจากศรัทธาสาธุชนทั้งหลายหรือว่าด้วยฝีมือช่างที่หลวงพ่อเป็นผู้มีความสันทัดถนัดนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังประวัติของวัดและก็ กราบนมัสการหลวงพ่อกัน ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับแล้วด้านขวามือของผมก็เป็นวิหารบูรพาจารย์อัตตสาโรก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์ของหลวงพ่อรัตน์นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทาบหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงพ่อสาครนะครับก็จะมี รูปเหมือนให้ท่านทั้งหลายได้กราบสักการะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนมัสการพระประธานในอุโบสถด้วยกันครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในพระอุโบสถวัดป่าหวายนะครับซึ่ง หลวงพ่อรัตน์ อัตตสาโรก็ได้เป็นผู้มาก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2537 ครับแล้วก็ได้ทำวัตถุมงคลเป็นครั้งแรกในปีนั้นด้วยโดยหลวงพ่อสาครท่านมาร่วมสร้างในตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่มีความเข้มขลังแล้วก็เป็น แนวทางในการสร้างพระหรือวัตถุมงคลในรุ่นต่อๆมาในพระอุโบสถก็โอโถงสวยงามนะครับแล้วก็มีศรัทธามากมายจนเหลือเงินในการสร้างอุโบสถไปสร้างศาลาและก็เสนาสนะอื่นๆได้อีกมากมายอันนี้ถือว่าเป็นศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อรัตน์ของลูกศิษย์ลูกหาก็เราจะเห็นจากการสร้างศาสนสถานไว้ในวัดป่าหวายแห่งนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ในวิหารบูรพาจารย์ของหลวงพ่อรัตน์นะครับคือครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อรัตน์นั่นแหละครับองค์แรกนี่ก็เป็น หลวงปู่ทาบนะครับที่ท่านบวชครั้งแรกก็เป็นลูกศิษย์แล้วก็ติดตามได้ไปพบหลวงปู่ทิมได้ไปพบครูบาอาจารย์หลังจากท่านลาสิกขาไปแล้วท่านก็ได้มาบวชอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเกณฑ์ฆราวาสมันหมดนะครับต้องมาเป็นขรัววัดว่าอย่างนั้นหลวงพ่อสาครทักท่านก็ได้มาบวชแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหานี่หลวงปู่ทิมก็เป็นสหธรรมิกของหลวงปู่ทาบในยุคนั้นท่านก็ได้ไปกราบไปเรียนรู้มาด้วยนะครับแล้วก็หลวงพ่อสาครเป็นลำดับต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นความกตัญญูของหลวงพ่อนะครับที่จะสร้างบุรพาจารย์ไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้พอดีพอมาถึงตรงนี้นอกจากในเรื่องของความกตัญญูแล้วหลวงพ่อรัตน์ท่านจะเน้นในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ของเยาวชนหรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็เลยได้มาดูชมรมผู้สูงอายุที่อยู่ที่นี่แล้วก็ได้ถามกับ พี่เล็กนะครับว่าความเป็นมาของโรงเรียนผู้สูงอายุที่อยู่ที่นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรพี่เล็กช่วยอธิบายหน่อยครับ
ก็คือ ดำริของหลวงพ่อเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยท่านนายกสุจินต์สุขเกิดกับท่านรองสำราญเวหนรัตน์ท่านได้มาปรึกษาหารือกับหลวงพ่อเรื่อง จะสร้าง โรงเรียนผู้สูงอายุ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่า เรามีที่เราซื้อที่ไว้เนี่ยเพื่อสาธารณประโยชน์อยู่แล้ว ถ้าทางอบต.สะดวกก็ให้มาใช้สถานที่ตรงนี้ได้ท่านก็จะมอบให้ แล้วก็ถ้าทางอบต.ไม่สะดวกเรื่องงบประมาณ ก็หลวงพ่อก็จะมีดำริที่จะ อาจจะจัดงานจัดพระป่าหรือสร้างวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ก็คือจะหาเงินมาทำตรงนี้ให้ด้วยตัวท่านเอง
เมื่อกี้แม่แม่พ่อพ่อที่เล่นอังกะลุงก็ได้มาใช้ ห้องใต้กุฏิพระอยู่แล้วนะครับในการทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นในเมื่อมีความต่อเนื่องโดยท่านผอ.กมล
เมฆโหรา
เมฆโหราเนี่ยครับท่านเป็นผอ.โรงเรียนตั้งแต่เริ่มสร้างแล้วก็มาเป็นผอ.โรงเรียนผู้สูงอายุอีกเนี่ยทำกลุ่มได้ดีมีความจำเป็นในการสร้างอาคารทางเทศบาลเห็นพ้องด้วยเมตตาของหลวงพ่อก็น่าจะมีโอกาสได้สร้างในเร็ววันนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งครับท่านอริยทัศน์นะครับท่านก็เป็นตัวแทนของสสสเนาะ
ครับเป็นหน่วยจัดการร่วม
เป็นหน่วยจัดการร่วมนะครับท่านก็มีความเห็นในเรื่องของ บ้านวัดโรงเรียนเกี่ยวกับผู้สูงอายุมันจะเป็นเรื่องราวได้อย่างไรท่านให้ความเห็นหน่อยครับ
คือพอมาทำเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยเราได้เห็นนะคือบารมีของหลวงพ่อเนี่ยท่านมีเมตตาสูง แล้วผมก็ได้ยินว่าท่านมอบที่ให้กับทางท้องถิ่นด้วยในการทำโรงเรียนผู้สูงอายุผมว่าไอ้เรื่องนี้น่าจะเป็นโมเดลให้ทั้งประเทศได้ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำ แค่ผู้สูงอายุแต่ว่าน่าจะสะท้อนเรื่องของความเมตตาของหลวงพ่อเนี่ยเรื่องวัดเนี่ยที่ท่านเมตตาแล้วก็ไม่ใช่สงเคราะห์เรื่องของ ที่ทำเรื่องเด็กอย่างเดียวแต่ว่ามันย้อนกลับตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่แล้วมาถึงผู้สูงอายุเนี่ยมันเห็นคุณค่าร่วมกันแล้วก็เราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะสะท้อนให้สู่สาธารณะมากขึ้นผมก็เลย คุยกับทางพื้นที่นะแล้วก็คุย ปรึกษาท่านนายกด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเรื่องนี้น่าจะทำให้เห็นภาพให้เห็นชัดไปเลยแล้วก็สะท้อนไปให้สังคมเนี่ยได้เห็นว่าความเมตตาบารมีเนี่ยของหลวงพ่อรัตน์เนี่ยท่านได้เห็นมากกว่าที่ อย่างเราเห็นนะว่าไม่ใช่ว่าสังคมผู้สูงอายุทำแค่ผู้สูงอายุแต่ว่า ทำยังไงให้ผู้สูงอายุเกิดคุณค่าทางสังคมด้วยเนี่ยครับ
ครับก็ฟังดูเรื่องราวมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับมันคงต้องรอเวลากันมาพอสมควรตั้งแต่ท่าน คุณครูกมลเมฆโหรามาบรรจุเมื่อปีพุทธศักราช 2511-12 นู่นแหละ แล้วทำงานจนแล้วเสร็จแต่ยังไม่เสร็จสิ้นก็ต้องมาในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุต่อซึ่งที่ท่านอริยทัศน์พูดไปเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับแต่ปัญหาคือท้องถิ่นจะเห็นความสำคัญไหม หลวงพ่อจะมีเมตตาและมีวิสัยทัศน์หรือเปล่าแล้วท่านผู้นำของผู้สูงอายุอย่างเช่นท่านผอ.กมลเนี่ย มีการทุ่มเทไหมแล้วก็ส่วนสนับสนุนอย่างสสส.ที่ท่านอริยทัศน์ดูแลอยู่เนี่ยในเมื่อแม่น้ำทั้ง 3-4 สายนี้มาบรรจบครบกันแล้วด้วย เมตตาบารมีของหลวงพ่อเนี่ยที่จะเป็นทั้งสถานที่จะเป็นทั้งปัจจัย และที่สำคัญคือความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนเพราะฉะนั้นถามว่าจะเป็นต้นแบบให้กับทั้งชมรมผู้สูงอายุทั่วประเทศนั้นมันจะเกินเลยไปไหม ก็ไม่น่าจะเกินเลยแต่กว่าจะขยายผลได้เราก็ต้องทำใจครับว่าเราจะหา พระผู้มีปฏิปทาแบบหลวงพ่อรัตน์ได้มากน้อยแค่ไหนเราหาผู้ประสานงานแบบท่านอริยทัศน์ได้หรือเปล่าเราหาท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเป็นท่านนายกเป็นท่านรองนายกที่มีวิสัยทัศน์แบบนี้ไหมและที่สำคัญเรามีผู้นำอย่างเช่นผอ.กมลเมฆโหราหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เราต้องสร้างแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ามีต้นแบบเกิดขึ้นที่วัดป่าหวายแห่งนี้ก็คงไม่ยากที่จะเป็นแบบอย่างให้กับท้องที่ท้องถิ่นอื่นๆได้เอาไปเป็นแบบอย่างเพื่อพัฒนาประเทศชาติแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในการดูแล ผู้คนในท้องที่ท้องถิ่นตลอดช่วงอายุไขตั้งแต่เกิดจนเป็นผู้สูงอายุอย่างเช่นชมรมผู้สูงอายุที่ตำบลหนองบัวแห่งนี้ครับ ตอนนี้ก็มาเปิดกลุ่นะครับเราอยู่ที่ ตู้วัตถุมงคลของหลวงพ่อรัตน์อัตตสาโรนะครับที่ท่านทั้งหลายเคยได้ยินกิตติศัพท์หรือว่ามีความใฝ่ฝันที่จะเป็นเจ้าของก็ที่มีอยู่ก็เยอะนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาทราบถึงความเป็นมาเป็นไปกับพี่เล็กนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ ดูแลหลวงพ่อมาโดยตลอดในการที่จะไป เรียนรู้กับครูบาอาจารย์หรือว่าในการสะสมมวลสารที่จะมาสร้างวัตถุมงคล รุ่นแรกเมื่อกี้ผมอ่านในหนังสือปีพุทธศักราช 2537 ตอนสร้างโบสถ์นั้นเป็น หลวงพ่อสาครใช่ไหมครับเพราะว่าทำไมไม่สร้างเป็นหลวงพ่อรัตน์เลยในสมัยนั้นนะครับ
ครับผมครับผม คือจริงๆตอนนั้นน่ะ พวกผมเนี่ย ก็พยายามที่จะขออนุญาตหลวงพ่อ
รุ่นแรกเนาะอยากสร้างเป็นของหลวงพ่อเหมือนกันนะ
ครับอยากสร้างลูกศิษย์ในสายลูกศิษย์เนี่ยอยากสร้างมาก
ครับ
แต่หลวงพ่อท่านบอกว่าจะสร้างได้ยังไง ครูบาอาจารย์เรายังอยู่
โอ้นี่นะปฏิปทานะชัดเจน
ถ้าเราสร้างไปตอนนี้ก็เท่ากับเราลบหลู่ครูบาอาจารย์ ยังไม่ให้สร้างหรอก
แต่จริงๆหลวงพ่อสาครก็เปิดไฟเขียวใช่ไหมว่าหลวงพ่อจะสร้างเมื่อไหร่ก็มาปรึกษาได้เลยตลอดอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่
แต่ว่าด้วยความเป็นลูกศิษย์นะ
ความกตัญญูขององค์หลวงพ่อครับ
มี ความกตัญญู แล้วที่หลวงพ่อสร้างของท่านเองจริงๆนี่ปีไหนพี่
ปี56 ครับ 56เป็นขุนแผนรุ่นแรก
56 เป็น ขุนแผนรุ่นแรกนะ
ขุนแผนบูชาครูรุ่นแรก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละ
อยู่ที่ไหนหมดที่พี่มีไหม
พี่ก็ไม่มีตอนนี้ก็ไปอยู่ตามส่วนมากนะจะไปอยู่ฮ่องกงอยู่สิงคโปร์อยู่มาเลเซียเยอะรุ่นนี้เพราะรุ่นนี้สร้างน้อย
ไม่มีก็ไม่ โอ๊ต ต่างชาติเลยเหรอครับอ๋อนี่ครับ
ครับ จะเหลืออยู่ในประเทศไทยก็ช่วงนี้ก็ใครอยากได้ก็ต้องพยายามค้นหากันหน่อย
พยายามค้นหา
ครับ
รุ่นแรกเป็นขุนแผนเลย
ขุนแผนบูชาครู
แล้วต่อจากนั้นนะครับ
ต่อจากนั้นเป็นเจริญพรล่างถ้าเป็นสมเด็จนักเลงโต
สมเด็จนักเลงโตปี
ครับ ก็ปี57ครับ
57ก็ไม่มีแล้วเหมือนกันตอนนี้
ไม่มีแล้วเหมือนกัน แล้วจากนั้นมาก็จะเป็นเจริญพรเป็นอะไรไล่มาเรื่อยๆแล้วจน
ครับ เซมา
มาถึงพีคมากก็เป็นเสมาหัวเสือรุ่นแรก
แล้วที่ไฟช็อตแล้วร่วงลงมาตื่นมาเฉยเลยนั่นรุ่นไหนอ่ะ
อันนั้นเสมารุ่นแรกที่อาจารย์ยอดพูดใช่ไหมครับอันนั้นเสมารุ่นแรก
ใช่ใช่ นั่นเสมารุ่นแรกเลยเหรอครับ
ครับ เสมารุ่นแรกเนี่ยคือผมเท้าความนิดนึงว่าคือเราอะทางวัดเนี่ยไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนั้น
อืมครับ
เราก็ไม่ได้เตรียมอะไร เป็นพิเศษแล้วก็
ปี57เนาะเสมารุ่นแรก
ครับปกติปรากฏว่าพอถึงวันเปิดจองปรากฏว่าคนมาเต็มพื้นที่เลยบนศาลานี่ก็เต็มไปหมด เขาเรียกอะไรนะ เสมา เสมาศาลาแตก
ศาลาแตกเลยคนเยอะมาก
ครับ ก็ประตูวัดไอ้ประตูศาลาพังหมดอ่ะ
ก็แสดงว่าเปิดมาจองก็จบเลยหมดเลยหมดเลย
ครับหมด
ท่านผู้สนใจอยากจะมาที่วัดมีอะไรบ้างที่ได้สร้างอยู่ในช่วงนี้และมีให้ได้บูชากัน
ในช่วงนี้จริงๆนะที่เพิ่งออกเมื่อครบ7 รอบ
ครับ
พ่อเนี่ยเป็นเสมา7
ครับ
รอบซึ่งอันเนี้ยลูกศิษย์สร้างมาถวาย ลูกศิษย์ก็ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดคุณวิโรจน์ คุณหนิงเขาออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดแล้วก็รายได้หลังคือเขาหักรายได้แค่หักรายจ่ายแค่ ค่าเนื้อทองคำ
อ๋ออย่างอื่นทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างค่าพิธีค่าอะไรถวายหมดเลย
บริ ถวายหมดเลย ครับครับ
แล้วก็จะมีเนี่ยรายละเอียดตามนี้นะครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้7 รอบนะพี่เนาะ
เนี่ย7 รอบซึ่งชุดนี้ยังบูชาได้ที่วัดอยู่
อันนี้ชุดนี้ 5 เหรียญเลยนะ
ครับ ส่วนเรื่องราคาก็ต้องดูตามนู้นอ่ะผมก็ไม่ทราบรายละเอียดมาก
ครับครับต้องมาดูกันนะสวยงามหลวงพ่อนี่ละเอียดนะอันนี้แบบนี้ท่านดูเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อสวยงามมากนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติครับอันนี้ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับ
ครับ ยังมีมาเช่าบูชา
แล้ว แพะกับสีผึ้งอ่ะ
แพะกับสีผึ้งเนี่ย มาบูชาได้ที่ตู้
ยังมีอยู่เหมือนกัน
มีครับหลวงพ่อท่านหลวงคือมันขาดไม่ได้
อ๋อเป็น signature เลยมาต้อง
ใช่ใช่เป็น signature เลยเพราะว่าลูกศิษย์ที่มาไกลๆมาอะไรส่วนมากมาจากต่างประเทศมาอะไรเนี่ย คือหนึ่งอ่ะ จะมาบูชาสีผึ้งก่อน สองมาบูชาพระปิดตาหลังแพะ
สีผึ้งเขียวเนี่ยนะ
ครับ
สีผึ้งเขียวนี่ท่านเอาตำรามาจากไหนครับ
หลวงพ่อท่านได้รับถ่ายทอดมาจากหลวงปู่ทาบ
หลวงปู่ทาบอ๋อวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับอ๋อ
วัดกระบอกขึ้นพึ่ง ครับอันนี้ก็คือเป็นต้นตำรับสีผึ้งเขียวแห่งประเทศไทยอ่ะผมว่าสีผึ้งเขียวเนี่ยในกระบวนการสีผึ้งเขียวเนี่ยไม่มีใคร
ได้
ของที่ไหนเกินของหลวงปู่ทาบหรอก
แล้ว ท่านทำมาอย่างต่อเนื่องแล้ว เรามีสต็อกเยอะไหมหรือว่าทำใหม่ๆตลอดเวลา
ก็หลวงพ่อเขาจะทำครั้งหนึ่งอ่ะก็ประมาณบาทพระนึง
อ๋อครับครับ
เพราะว่ามวลสารบางสิ่งบางอย่างมันก็หายากเนาะท่านก็ทำบางทีก็ได้บาทพระนึงก็เนี่ยก็ตัดมาให้บูชากัน
อ๋อเป็นตลับแบบนี้นะครับ
ครับ ก็นี่แหละรายได้ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถพระบางอะไรค่านู่นค่านี่ก่อสิ่งก่อสร้างก็อยู่ในนี้แหละ
อ๋อครับครับครับแต่มีตลอดนะอันนี้ท่านที่สนใจก็มาได้เลยเพราะว่า
ครับ ครับ
เมตตามหานิยมครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆแล้วก็ มีขุนแผนด้วยใช่ไหมฮะขุนแผนนี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นรุ่น2ฮะ ปี59
ปี59 รุ่น2
ครับ คือจริงๆจะมีหลายเนื้ออยู่แต่ว่าตอนนี้ที่เหลืออยู่ที่วัดเนี่ยมีเนื้อนี้เนื้อเดียวแล้วก็เหลือไม่มากเหลือ100
อ๋อ
กว่าองค์มั้ง
ร้อยกว่าองค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านที่สนใจก็อย่ารีบนะครับเดี๋ยว
ครับครับ
<laughs> สิงคโปร์อินโดมาเอาไปหมดเลยนะครับอันนี้ของดีๆถือว่าเป็นศรัทธา
ก็ ทางวัดอะยินดีต้อนรับทุกคน ครับไม่เลือกแบ่งชนชั้นวรรณะมาได้ทุกคนมาได้ทุกเวลาด้วยถ้าหลวงพ่อไม่มีกิจนิมนต์ ถ้าหลวงพ่ออยู่วัดเนี่ย ได้เจอได้กราบหลวงพ่อทุกคน ส่วนรายได้ จากวัตถุมงคลตู้วัตถุมงคลเนี่ยก็คือหลวงพ่อท่านก็จะนำ ปัจจัยพวกเนี้ย ไปสร้างวัดไปสร้างโรงเรียน ไปสร้างคุณประโยชน์แก่ชุมชน
เราได้ฟังประวัติความเป็นมาแล้วก็ปฏิปทาของหลวงพ่อนะครับซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าศิษยานุศิษย์หรือว่าท่านผู้ที่ศรัทธาคงรับรู้รับทราบอาจจะไม่ละเอียดเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสริม ความมั่นคงในศรัทธาและก็ปฏิปทาของหลวงพ่อที่ทำสาธารณประโยชน์เยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการศึกษาของเยาวชนบุตรหลานในเรื่องของดูแล ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสร้างเสนาสนะเพราะฉะนั้นด้วยความเมตตาขององค์หลวงพ่อที่ท่านแขกผู้มีเกียรติมาก็จะได้กราบท่านถ้าท่านไม่มีกิจนิมนต์ที่ไหนเพราะฉะนั้นมาแล้วก็ ได้บารมีแล้วก็เอื้ออาทรท่านด้วยนะครับใช้เวลากับท่านอย่าเยอะจนเกินไปให้ท่านได้ดูแลธาตุขันธ์เพื่อเป็นมงคลกับคนรุ่นหลังต่อไปแล้วก็สาธารณประโยชน์ที่ท่านจะได้สร้างให้เป็น ที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนต่อไปได้ตามลำดับนะครับ
ผมสุจินต์สุขเกิดนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว วันนี้ก็ อยากจะนำเรียนว่าสถานที่ ที่วันนี้ที่ผมมาอยู่เนี่ยเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อ รัตน์หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดป่าหวายได้ ให้ ทาง ชมรมผู้สูงอายุนะครับได้จัดตั้งเป็นโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุของ ตำบลหนองบัวนะครับซึ่งอนาคตทางอบต.เนี่ยจะได้ จัดหางบประมาณเพื่อดำเนินการในเรื่องของการก่อสร้างนะครับร่วมกับทางวัด มาป่าหวายในการที่จะร่วมสร้างโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุเพื่อจะได้มาดูแลเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าสังคมผู้สูงอายุในอนาคตที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย การที่เราจะตั้งหรือว่าสร้างโรงเรียนสร้างผู้สูงอายุเนี่ย สืบเนื่องจากว่าเดิมทีเราใช้สถานที่ใต้ วัด ที่วัดมาป่าหวายเป็นสถานที่ในการให้การศึกษากับผู้สูงอายุตำบลหนองบัวนะครับแต่นี้นั้นเนี่ยปัจจุบันนี้สถานที่คับแคบหลวงพ่อก็เลยให้สถานที่ใหม่ในการที่จะ มาสร้างอาคารเรียนของโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุเพื่อให้ เป็นที่ทำการของชมรมผู้สูงอายุแล้วก็เป็นโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุ ในที่เดียวกันนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่วันนี้ได้ แนะนำสถานที่ในส่วนของที่จะก่อสร้างสถานที่แห่งใหม่แห่งนี้ครับ ในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของผู้ที่มีส่วนในการมีส่วนร่วมกับการที่จะสร้างโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุของวัดมาป่าหวายนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของท่านประธานชมรมท่านผอ.กมลเมฆโหราและก็ในส่วนของผู้มีจิตศรัทธาในการที่จะร่วมกันสร้างโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุร่วมกับหลวงพ่อรัตน์ ที่จะสร้างโรงเรียนสร้างสุขนี้ก็ทางอบต.หนองบัวนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยและทีมบริหาร ก็จะต้อง ขอบคุณไว้ณที่นี้อย่างสูงนะครับที่ท่านได้ มีความกรุณาและช่วยกันนะครับได้ช่วยกันดูแลสังคมผู้สูงอายุของตำบลหนองบัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้นะครับทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะได้กราบนมัสการท่านพระครูประภัสโพธิคุณท่านเจ้าวาดวัดป่าหวายที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายนะครับได้ให้คติธรรมหลักพุทธธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็น จริยธรรมขั้นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตครับขอกราบนมัสการครับ
ธรรมะที่จะให้ญาติโยมคือคนเราไม่ต้องมีมากมีแค่ห้าข้อ
ครับ
มีแค่ศีลห้าคนที่มีศีลห้าเนี่ยคุมไปทั้งหมดเลย นะ
อืม
ตั้งแต่ ข้อหนึ่งถึงข้อห้า
ครับ
นะปานาอทินนากาเมมุสาสุราเนี่ยถ้าใครปฏิบัติได้เจริญโยมเจริญ
ห้าข้อเองเนี่ยนะครับ
นะ ห้ามข้อห้าข้อเนี่ย
อ๋อ
คลุมไปหมด
อ๋อ
คลุมหมดเลย นะ การให้ทานรักษาศีลเนี่ย จิตใจเป็นธรรมะหมด
ครับ
คนเราทำไม่มีศีลนี่ ไม่มีศีลเป็นไงโยมคนเราอ่ะ นะถ้าคนเราไม่มีศีลจะ ไอ้สวยก็ไม่สวยงามก็ไม่งามคนไม่มีศีลน่ะ
ขาดหมดเลยนะ
พูด ขาดหมด มีศีลไว้ก็หา ไปไหนก็ไม่อดไม่ยาก
อืม
มีคนเมตตาสงสาร ไม่ดื่มสุราไม่ดื่มน้ำเมาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ร่างกายเราก็ดี
ครับ
การพูดการจาเรามีธรรมะพูดจาก็เพราะ
อ๋อ
ใครฟังก็เพราะหู
อืม
ใครเห็นหน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อครับ
คนลองดูคนมีทุกข์นี่ นะก็คนมีความสุข คนมีทุกข์หน้าตาไม่แจ่มไม่ใสนะ
เศร้าหมองครับ
เศร้าหมองคนมีสุข หน้าตาแจ่มใสพูดจาก็เพราะ
อืม
ฉันไม่ได้ ให้ปฏิบัติมากให้ปฏิบัติ ศีลห้าให้ครบให้ได้อย่างเดียวขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับชมรับฟัง นะจงให้มีความสุข ให้มีความเจริญให้มีหน้าที่การงาน ให้ความเจริญรุ่งเรือง แม้เราจะเดินทาง ไปไหนมาไหน เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย นะ ให้มี ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับท่านพระครูประภัสโพธิคุณนั้นท่านก็ได้ให้หลักพุทธธรรมนะครับซึ่งถือว่าเป็นจริยธรรมขั้นพื้นฐานของมวลมนุษยชาตินะครับคือถ้าเรามีหลักศีลห้านะครับเราก็จะมีสันติสุขสันติภาพภายในเพราะว่าหลักพระพุทธศาสนานั้นสอนให้อยู่กันด้วยเมตตาโลโกปัฏฐัมพิกาเมตตาเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกศีลจึงแปลว่าปกติคนจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีลคนจะมีโภคทรัพย์ได้ก็เพราะศีลนะครับฉะนั้นให้ทุกท่านได้น้อมนำนะครับหลักพุทธธรรมเรื่องจริยธรรมขั้นพื้นฐานทางพุทธศาสนาก็คือศีลห้าไปประพฤติไปปฏิบัติสังคมไทยเราและทั่วโลกก็จะมีสันติสุขภายในได้อย่างแท้จริงนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เดินทางมาที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองแล้วนะครับมาที่วัดป่าหวายแห่งนี้นะครับมากราบนมัสการมาประพฤติมาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับเรามาเยี่ยมนะให้กำลังใจนะครับเพื่อที่จะพัฒนาสุขภาวะใช้ชีวิตอย่างมีประโยชน์นะครับทำบุญในพุทธศาสนาไม่ประมาทตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนให้ทุกคนอยู่กันด้วยความไม่ประมาทนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้มาสัญจรชมเสนาสนะต่างๆรวมทั้งได้สนทนาธรรมกับท่านพระครูประภัสโพธิคุณท่านเจ้าอาวาสที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายแล้วนะครับได้ทราบหลักจริยธรรมก็คือหลักศีลห้าส่วนรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมครั้งหน้าผมและทีมงานจะไปสัญจรอย่างที่ใดท่านผู้ชมโปรดติดตามผมไว้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ